น้ำเสียงจะออกเป็นยังไงครับ แจ้งข้างบ่ นี่ครับคือหน้าบ้านครับ ร้านจะมีชื่อว่าสองพี่น้อง ครับขายพวกสินค้าเบ็ดเตล็ดนะครับ นะครับ วันนี้ได้มีโอกาส มาเยี่ยมเยียนแถวบ้านตะเบานะครับเอ้ยบ้านสบายจู ตำบลตะเบานะครับ ตึม ตึม ครับ ร้านเปิดได้ยิ่งใหญ่มากครับ น้ำเสียงสุดยอดนะครับ นี่ขนาดแค่ปีดอกด้วยนี่ อันนี้อัดเต็มที่เฮ้ย
เต็มที่ได้มาเนี่ย
ลองแบบเต็มแบบ เต็มบ้านอ่ะ กัดโอ้ยอ่ะ ใครเนี่ยสระกี่อันนี้นะ สุดยอดครับพี่น้องครับ เสียงโอ้โห ยอดครับ โอ้ เย่ ครับ ภายในร้าน โอ้ โอ้โห สังเกตอะไรบางอย่างได้แล้วครับ โอ้โห
This is DJ Jomar of Lawaan Antique.
ยอด
DJ Jomar.
โอ้ แรงเหรอวะ ยอดเลย อันนี้ดอกยี่ห้อนะ ไอ้กำลังขับ power นี่ประมาณวัตต์แต่ขับโมนี่
1,800กว่า
1,800 กว่า
ใช่เพราะว่าดอกมันเป็นดอก 5.5 โอห์ม กำลังวัตต์ก็มันก็อยู่ประมาณ 1,800 1,900 ปรับดอกให้สุดพอดีข้างละดอกอ่ะ กี่ตูก็ลืมไปแล้ว
โอ้ ยอด ดอกอเมเจอ ดอกอเมเจอด้วยนี่ น้ำเด้อพี่ดอกเอ๋นี่ น้อย น้อย ยอดสุดยอดสุดยอด ครับพาชมตู้ครับ นะครับ ตู้ที่ ไม่รู้ไว้ออกงานหรือว่า นะครับโอ้โห ปีดอกเอง
เอาไหน
ตู้นี้ตุกแจงกา ตู้นี้ตุกแจงกา
ตีกันวางติงมาตุลอง
ตีมาตู้ลองเนี่ย
ว่า
เจ้าบ้านรับกา ทั่วไปไหม ไอ้พวกงานเครื่องเสียงอย่างเงี้ย
รับก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งคอนกระมวยนอน
อีกชุดหนึ่ง เป็นกระมวยนอนอ๋อ
6 ใบเบส
6 ใบ
ครับ
สูตรมือเนี่ยเจ๊เอง
มันก็เพลงนี้เนี่ยเมื่อกี้ใช่ไหม เพลงนี้แหละเปิดเมื่อกี้อ่ะ อัดดอกได้สุดพอดีอ่ะ
ครับ
ราคาข้างละดอกนะแต่ power ตัวนี้อัด ดอกไปไม่ไหวข้างละดอกอ่ะ
อันนี้แบรนด์ขันเจียงกันเอง
ของผมหมดเลย
นั่นนะ
อันนี้รุ่นจักมือสองอันนี้มือสองลูกค้าเขาเอาแล้ว
ไอ้รุ่นจ้า อ๋อ ธนากร เมียนเฟซบุ๊กชั่วโมงอีก
ธนากรสุขเฉลิม
ชั่วโมงนี้เอง ภาษาอังกฤษ
ภาษาไทย
ภาษาไทยนี่
ถ้า36,000ถ้าขับข้างละดอกมันจะพอดี
อืม
คืออันนี้ขับมันใจเนี่ยดอกแบบปอด ลองแล้ววัดมันสูงเกิน แต่ถ้าข้างละสี่ไอ้ข้างละสองโอ้มัน
เสียดายมันลือไอ้ power โนเตียมวยเสลงเวียมลือ
แค่36,000บอกเลยว่ามันรองรับได้2 โอห์มอ่ะ
คัน เจียงวัดซาวโนเกลือเนี่ยแต่สูญหายไปแล้วเจียงนะติดต่ออะไรไม่ได้
เงือบไปดิ
แต่ power ยังโน
เงือบไปดิ
ก็อาการเวียเสลงมันเจ๊งลังโอ้ยเจียงมาเช็คโอ้ยพลิกโอ้เสียดายแต่
เนี่ยตีตูลือไปแล้วสี่ตู้ไม่ต้องพูดถึงอ่ะ
อืม
ดังเป็นลูกแต่พอเราขับสี่ตู้เราเปิดเท่าเดิมอ่ะไฟมันก็จะแข็งลง
อ๋อ
มันไม่อ่อนนี้หรอกแต่ข้างละโดนี่คือ วัดจะอยู่ประมาณ ก็ได้อยู่นะประมาณ เนี่ยช่วงที่มันพีคถึงแดงอ่ะก็ได้อยู่ประมาณ 1,800 เกือบ 1,900 อ่ะ
รอเลย
ไม่เยอะ
นะครับ
อันนี้ไฟที่มันออกลำโพงคือกำลังวัดแต่
กำลังวัด
มาดูตอนมันเวียพีกอ่ะ
โอ้นี่คือกระแสไฟที่กินดอกใช่ไหม
ที่จ่ายไปหาลำโพง
ที่จ่ายไปหาลำโพง
ใช่เราก็คำนวณเป็นวัตต์ได้
โอ
มั้นอยู่ประมาณ50 49 50 50ก็
ครอสสามทาง
ถ้าดอกมันอยู่ประมาณ 5.5 โอห์มอ่ะ
5.5 โอห์ม
ประมาณ 5.5
5.5 โอห์ม
We think is cool. What we think that we think is cool. That's why I did succeed sooner than maybe other musicians that maybe were better songwriters.
ลพบุรีอ่ะ demo ลพบุรี
I don't know, better lyricists, better vocals.
ฮะ ลพบุรี
I can't say that, but I do know this.
เอา demo ลพบุรีอ่ะ นาว
I do know this. So what I want to say is, what do you think that we think is cool?
ดูครับของภายในร้านครับยังว่างครับอุปกรณ์ช่างครับครบวงจรลึกมากครับ ใครสนใจครับมาซ่อม power หรือว่าสั่งประกอบแอมครับ inbox เข้ามาได้ครับ นะครับมีครบครับ ครับ ครับกำลังประกอบอยู่นะครับ อันนี้ 5,000 วัตต์โอ้โห
So what I want to say is,
ช่างกำลังประกอบอยู่นะครับ
ดอกเริ่มนิ่งแล้ว ต้องวอร์มอ่ะดอก เดี๋ยวก็จะอัดได้เยอะครับ
สั่งเธอ power จะเริ่มต้น ประมาณ
ตอนนี้ทำอยู่3รุ่นรุ่นเล็กยังไม่ได้ทำคือทำรุ่น 2,400 ขึ้นไป ครับรุ่นเล็กก็จะมีรุ่น 1,800 แต่กำลังทำวงจรอยู่
เริ่มต้นที่เท่าไหร่ 1,800 วัตต์
1,800 วัตต์ รา
ราคา
คาเนี่ยหมื่นต้นๆ
เริ่มต้น
ครับหมื่นต้นๆ
จ้า 5,000 วัตต์จะคือ
เอาตัวนั้น4 channel
สี่ channel
5,000 นู่น 5,000 อยู่ 25,900
25,900
18ก็คือสเปคขับ2โอห์มต่อยังไงก็ได้ถ้า2โอห์ม
นั่นนะ
ครับ
จะเต็มที่ตู้ลำโพงข้างประมาณบาท
ก็ข้างละ3 ถึง 4
ข้างละ3 ถึง 4
ครับภาษาดอกธรรมดานะ
ดอกธรรมดา
มันอยู่ที่ดอกด้วย
อยู่ที่ดอก
อยู่ที่ดอก ดอกสมัยเนี่ยดอกมันดอก6โอห์มนะ มันไม่เหมือนสมัยก่อน
What you think that we think is cool.
ไอ้นั่นน่ะมิดโลรถบุรีเกมนี้
ลองโยนแนวหมอลำบ้าง
มาลำ
ดึกๆเลย หมอลำ
ลำทำเลยคณะราชบัง
มันต้องหาซาว
รถแห่
ต้องหาซาวดีๆเลย
ไอ้ นี่ทารแห่เฮ้ยทารแห่ โชว์วงทารแห่
นี่
เป็นรูปรถ เป็นโชว์วงอ่ะ
หึ
โชว์วงทารแห่
ตัววง
ครับ
เราฟังเสียง ครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะให้ชมอีกคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ มันติ้งกาแฟเอาไว้จ้ะ โดยั่วเลย โดอยู่บ้านบ่ สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบเบอร์นะครับ พบกับผมนะครับช่องสระไพศาล Channel วันนี้ผมได้มาที่ บ้านสบายจูตำบลตะเบาอำเภอปราสาทนะครับ มาฟังลำโพงนะครับ ค่าย AS 70ดอกที่กำลังใช้อยู่เป็นดอก18นิ้ว ค่ายอเมเจอร์นะครับค่ายอเมเจอร์ครับสนั่นหวั่นไหวมากครับ อันนี้แค่2ดอกนะครับ เสียงยังโอ้โห พูดง่ายๆแผ่นดินไหวครับมา นำโทนออกเสียงมาดีมากครับ ใช้ power ของค่ายธนากรนะครับ ร้านเขาชื่อธนากรของแบรนด์ของธนากรที่ก็เป็นช่างประกอบแอมครับ กำลังขับ 1,800 วัตต์นะครับ 1,800 วัตต์ก็จะขับได้อยู่ที่ ข้างละ2ครับ มาดูช่างเขาทำอะไรกันครับ โอ้แน่นแน่นแน่น
มันไม่ลืมมาทาง
วันนี้รถแห่นี้สุดยอดเลยจ้ะ ตึบๆเลย บาสุตาจำนวนประมาณ8ใบนี้โอ้
โอ้ ดีนะ
โอ้ย
ตัวนึกมาเลยตัวคันนึกมา
น้อยกี่เธอทำไมเรานี่ นี่จะมือกาบูนเราเดือนกุมภานี่ กินโยกรึงสเลนี่ให้ บาสุตาในยังเจ้าภาพบาสุตากินโยรถแห่ นั่งติดต่อไอ้โมเลยไอ้ตัวแถวเสาะแต่ กีตาเริ่มต้นที่ 3,500 จะมือกินนั่งตกลงเลย
รถแห่ สมาน
น้อยทีมงานมือเดียวน้อย ครับ อันนี้แค่2ใบนะครับพี่น้อง สายรถแห่ รับรองลั่นแน่ครับ ครับ ก็เลยตาข้อเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้พบกันต่อไปคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Bounce.